ที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกเนี่ยเราจะ หนึ่งเจริญขึ้น สองมีประโยชน์ต่อโลกแล้วก็ตายไปจากโลก ชีวิตเราจะเป็นอย่างไร มันจึงจะอยู่ชีวิตเจริญไปในโลก และมีประโยชน์ต่อโลก ต่อโลกก็คือต่อสังคมทั้งหมด ไม่ว่าจะต่อดินน้ำไฟลม ต่อพืชพันธุ์ธัญญาหาร ต่อสัตว์ทั้งหลายจนกระทั่งถึงต่อมนุษยชาติ อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งเราเกิดมาเป็นชีวิตเนี่ย ถ้าเราเกิดมา เจริญแม้ที่สุด ความเจริญเนี่ย เจริญได้เที่ยงแท้ หมายความว่าเจริญไม่มีตกต่ำ สัพพปาปัสสะกรณัง กุศลสูปสัมปทานี่เป็นหลักธรรมของพระเจ้าเลยที่ ปฏิบัติได้แล้วสำเร็จ คือเป็นคนเจริญได้ไม่ตกต่ำเลย ไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีสัพพปาปัสสะกรณัง ไม่ทำบาปไม่ทำชั่วไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีอีกเลย ถ้ายังมีชีวิตมีกรรมกริยาอยู่ในโลกเป็นตัวคนมีกรรมกริยาอยู่ยังไม่ปรินิพพานเป็นปริโยสารไป จากกาละ แยกธาตุจิตสลายเป็นดินน้ำไฟลมไปเลย เป็นปรินิพพาน ปรินิพพานเป็นปริโยสารไป ถ้ายังเวียนวนอยู่ในกาละ จิตวิญญาณหรือจิตนิยามยังไม่สลายไม่ตายด้วยนิพพานสาม ไม่ตายด้วยสุญญตานิพพานอนิมิตตนิพพานอนิปนิหิตนิพพาน ไม่ตายด้วย นิพพานสามนี่แล้ว คนผู้นั้นจะเวียนตายเวียนเกิดอยู่ในกาละนี้ตลอดกาลนาน เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าทำตัวเองให้เป็นหลักประกันของจิตนิยามหรือของวิญญาณของเราเนี่ย จะตายจะเกิดอีกเมื่อไหร่ก็ไม่มีทำชั่วอีกเลยเป็นหลักประกันเด็ดขาดแน่นอนของพระพุทธเจ้า นะเป็นคนที่รับประกันได้เลย นะจะเป็นคนมีทศพิธ เต็มๆก็เรียกทศพิธราชธรรมนั่นแหละ10 ข้อเนี่ยไม่ว่าจะเกิดชาติไหนจะมีเป็นคนมีทศพิธราชธรรมตลอดกาลนาน นะ คือจะมีทาน เป็นคนมีทานมีศีล มี บริจาค เป็นชีวิตคนที่บริจาคสละออก นะ สละบริจาคในสละออกเต็มที่ ไม่สะสมบริ รอบเลย บริจาค เต็มรอบ บริจาค ให้ไปโดยไม่ยักไว้ไม่กักไว้ ไม่สะสม เต็มที่ ตามรอบรอบเล็กรอบใหญ่รอบโต นะ อย่างสามข้อแรกนี่ เป็นคนมีประโยชน์ละ นะ สามข้อต่อมาอาชวมัทวะตัปปะ เป็นคนมีความซื่อตรง คำว่าความซื่อตรงคำเดียวนี่ก็สุดยอดแล้วในความเป็นมนุษย์ นะ อย่างประเทศไทยนี่มีพลเอกประยุทธ์เป็นนายก มีความซื่อตรง ดีมากเลยหลักเดียวนี่ก็เหลือกินละ ซื่อตรงต่อประเทศชาติซื่อตรงต่อการงานซื่อตรงต่อ สามสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่สุดยอดละ และพฤติกรรมที่ตัวซื่อตรงเป็น เหตุใหญ่ของชีวิตนี่ก็ พฤติกรรมหรือการกระทำกรรมของตนเองก็จะ เยี่ยมยอดละ นะ มีความอ่อนโยนมีความ เพียรเผากิเลสตปะ นะมัทวะอ่อนโยน อีกสามข้อต่อไปอโกรธอวิหิงสาขันติ เป็นผู้ที่ไม่โกรธ อันนี้คนจะไม่ค่อยเชื่อ แต่ผู้ที่มีจิตสูงแล้วเป็นอรหันต์แล้ว ขออภัยอย่างอาตมาเนี่ย ไม่เคยโกรธ แต่ไหนแต่ไรมาอาตมาระลึกถึงตั้งแต่เด็กมาจนกระทั่งโตไม่เคยโกรธ อาการโกรธเป็นยังไงในจิตวิญญาณมนุษย์ แล้วก็แสดงออกทางกายวาจาเป็นอย่างไร อาตมาไม่เคยโกรธตั้งแต่ เด็กจนโต พูดหยาบพูดแรงแรงเป็นสัจจะแรงเป็นธรรมะอาตมาพูดแรงมาแต่ไหนแต่ไรแต่พูดหยาบพูดแรงที่เป็น ออกไปจากลักษณะมีการโกรธเป็นตัวเหตุนี่ไม่เคยมีตั้งแต่เด็กจนโต ไม่เคยมีแต่คนมาแรงกับเรา หยาบกับเราเราไม่เคย หยาบกับใคร ไม่เคยพูดอย่างพูดมึงพูดกูกับเพื่อนเพื่อนมาพูดกับอาตมาพูดมึงพูดกูนะ เพื่อนสนิทนี่ว่าเพื่อนก็มึงกูก็อาตมาแต่อาตมาไม่เคยมึงกูกับเขาตอบเลย อาตมาจะพูดว่าลืออัว พูดลือพูดอัวพูดเองพูดข้า เองข้าอัวลือ ไม่เคยพูดมึงกูกับใครเลย ไม่ต้องยกตัวอย่างใครสุเทพวงศ์กำแพงเนี่ยเพื่อนสนิทกัน เขาก็มึงกูกับอาตมา แต่อาตมาก็อัวลือเองข้า อย่างนี้เป็นต้น ไม่เคยไปพูดอะไรหยาบ นี่ระลึกดูตรวจสอบมาแต่เด็กจนกระทั่ง โตมาขนาดนี้ นะ กำลังจะ ย่างเขา90คนอายุ90นี่ มัน เขาต้องเรียกว่าคนแก่แต่อาตมาว่า หยิกหยิกรูมันก็ยังไม่แก่นะหยิกหยิกดังไปนี้ดู
วัยกลางคน เป็นวัยกลางคนได้ไหมครับ
ยังรู้สึกว่าเราจะยังกลางคนกลางคนอยู่ นะ ที่สุดข้อสุดท้ายไม่ประพฤติผิดธรรมเลย นะ อวิโรธนะ ทศพิธ คือ10อย่างทศ10พิษ10อย่างต่างๆ10อย่างต่างๆเนี่ย เป็นธรรมะที่มนุษยชาติ ควรจะระลึกถึง ขออภัยเดี๋ยวต้อยเดี๋ยวขออภัยพูดอาตมาขอมันต่อแล้วก็อยากจะขออีกนิดหนึ่ง ถ้ามนุษย์ มีคุณธรรม10อย่างนี้นี่เป็นหลักประกันของพระเจ้าว่าสุดยอดมนุษย์แล้ว เพราะฉะนั้นพระราชาที่มี10อย่างนี้เป็นหลักประกันในชีวิต จะเป็นผู้ใหญ่ที่ ดีตลอดกาลนาน เป็นผู้ใหญ่ผู้บริหารปกครองที่ดีตลอดกาลนาน เพราะฉะนั้น ในศาสนาพุทธ ในพระเจ้าแผ่นดินของศาสตร์ของประเทศไทย เป็นพุทธมามกะทุกพระองค์ จะมีทศพิธราชธรรม เพราะอยู่ในกฎมนเทียนบานจะมี พวกนี้ ให้ทรงศึกษาและประพฤติ นะ จะมีมากมีน้อยก็แล้วแต่แต่ละพระองค์ เป็นหลักประกันเลย เพราะฉะนั้นคนหรือประเทศ ที่มี พระเจ้าแผ่นดินประเทศที่มีพระเจ้าแผ่นดินจึงมีคนบริหารที่มีหลักประกัน เพราะมีกฎมณเฑียรบาลมีทศพิธราชธรรม ส่วนการบริหารประชาธิปไตยแบบประธานาธิบดีคนไม่มีหลักประกันแม้ข้อนี้สุดยอดข้อสำคัญของความเป็นมนุษย์แล้ว เขาไม่มี ประธานาธิบดีคือคนใครก็ได้ ไม่มีหลักประกันไม่มีรากฐานของความมาเป็นผู้บริหารประเทศ ที่มีกรอบมีรูปแบบมีการสืบทอดสันตติวงศ์สืบทอด กฎ หลักเกณฑ์ อบรมฝึกฝน ชีวิตมันผิดกันหมดเลย